สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราผู้มีใจรัก Volleyball ที่ช่องออนอกรั้ว Volleyball ช่องของเราจะค้นหาช้างเผือกจากยุวชน เยาวชนนำมาให้แฟนคลับได้รู้จักกันมากขึ้น เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อถึงคราวคัดตัวทีมชาติยุวชน เยาวชนก็จะได้รู้จักกันแล้ว เช่นน้องเป็นคนจังหวัดอะไร เรียนอยู่ที่ไหนเล่นตำแหน่งอะไร ผลงานเป็นอย่างไร และที่สำคัญรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้จะมาแนะนำดาวรุ่งรุ่นจิ๋วแต่ไม่จิ๋วครับตัวสูงปี๊ดเลย เพราะอายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น นั่นก็คือน้องปัณณิกาพูนพูนพรฮะชื่อเล่นชื่อน้องปาร์ตี้ เป็นดาวรุ่งจริงๆครับ เกิดเมื่อวันที่ สาม เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก บ้านเกิดเป็นคนกรุงเทพมหานคร เขตคลองเตย สาวกทมนี่เอง ถือว่าเป็นช้างเผือกที่อยู่ในเมืองหลวงนะครับ ส่วนสูงปัจจุบันของน้องก็วัดล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร แต่ยังไม่นิ่งครับ ตำแหน่งหัวเสาตอนนี้น้องกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นประถมปีที่ หก ที่โรงเรียนราชพัฒนาอเสริงสาร จังหวัดนครราชสีมา โอ้ จากเด็กกทมไปเรียนโคราชเลยทีเดียว จุดเด่นของน้องปาร์ตี้ก็คือทีมงานเราไปส่งฟอร์มการเล่นไปส่องฟอร์มการเล่นของน้องในวันนี้มีไฮไลท์มาฝากด้วยครับ น้องเป็นผู้เล่นที่มีทักษะดีพอสมควรทั้งเกมรุกเกมรับเป็นคนที่ตีฉลาด มีหนักมีเบาส่วนเกมเสิร์ฟถือว่าค่อนข้างดีมากๆ ดีมากๆซะด้วย สร้างเกมลุกเกมเสิร์ฟได้ค่อนข้างดีทีเดียว ต้องขอขอบคุณและชื่นชมอาจารย์ผู้ฝึกสอนทุกๆโรงเรียนเลยครับในเมืองไทยเรียกว่าดีทุกโรงเรียนทั้งเกมลุกเกมรับเกมเสิร์ฟในระดับยุวชน แต่ระบบทีมแน่นมากไม่แพ้ระดับเยาวชนเลย ต้องชื่นชมโครงสร้างของเราแข็งแกร่งมากตั้งแต่รากฐานรากเลยทีเดียว ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับน้องปาร์ตี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตพัฒนาการของน้องให้ชมกัน เพราะน้องอายุเพียง สิบเอ็ด ปีนะแต่สูงคิดว่าอนาคตเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เผลอๆ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ช่องอนอกรั้ว Volleyball ไม่ผิดหวังแน่นอน และขอฝากน้องปาร์ตี้นะครับ ขอให้เป็นคนคิดบวกทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะโดนโค้ชติเตียนก็ขอให้คิดบวกครับ ถ้าเขาไม่ด่าไม่ติเตียนเขาจะไม่รักเราครับ เช่นเวลาพ่อแม่ด่าเราเนี่ยด่าเพื่อให้เราดีขึ้นหรือด่าเพื่อให้เราแย่ลง น้องๆเอาไปคิดเองนะครับ ถ้าโค้ชด่าแสดงว่าโค้ชรัก ขอฝากแค่นี้ครับ ยังไงก็ถ้าคิดบวกติดทีมชาติไทยแน่นอนอนาคตครับ ไปดูผลงานของน้องกันเลยดีกว่านะครับ ไปดูกันเลย
ราชสีมานะนครราชสีมาจากอำเภอเสริงสางครับบ้านราชพัฒนาตบได้โอ้น้องฟ้าแก่น น้องฟ้าใสยังไม่ได้ลูกนะแก้ข้ามไปก่อนที่หมายเลขเจ็ดแล้วยาวๆว่าเมจิวดังคณาคามูล บ้านราชพัฒนาวิ่งมาปาร์ตี้ยับโอ้ยลงด้วยปาร์ตี้ เป็นปาร์ตี้ครับ หวานเจี๊ยบเลยปาร์ตี้สิบสองต่อสิบ ใน YouTube มีคะแนนให้ดูด้วยนะจ๊ะ ชุมชนบัวบานสามัคคีแข่งเป็นคู่ที่สิบเอ็ดนะครับเวลาประมาณหกโมงเย็นโอ้ยปาร์ตี้สองแต้มต่อเนื่องครับหัวเสาอะไรกันเนี่ย มาเลยครับสาวน้อยจากกรุงเทพมหานครครับ เล่นวอลเลย์บอลได้ประมาณหนึ่งปีเท่านั้นเองครับสำหรับน้องปาร์ตี้ บ้านราชพัฒนาและหมายเลขเก้าลงมาสอบครับปาร์ตี้ครับแต้มแรกในเซตที่สองครับเป็นบ้านราชขึ้นนำก่อน อยากดูสุรินทร์สิบแปดปีคู่ต่อไปบ้านเหล่าอินแปงใช่จ้ะเหล่าอินแปงโอ้ยสอบเอสครับปาร์ตี้ ปันนิกาพูนพร สาวน้อยจากกรุงเทพมหานครนะในวัยสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองครับ เก้าต่อสิบสี่ครับกุเชียงเมย์ ยังอยู่ไหมลูกโอ้ยต้องมาสองร้อยดอกแล้วนะผมแล้วครับขอบคุณมากๆครับปาร์ตี้ลูกโอ้ยังอยู่ไหมยังเกี่ยวได้ครับองุ่นสุภวรรณ แก้ข้ามมาก่อนครับกุเชียงเมย์ ตั้งลำให้ใจการปาร์ตี้สับเรียบร้อยครับปาร์ตี้ โอ้โห กมิกาพูนพูนพร ยังได้อยู่ครับน้องจ๋ากนกนุชวันเพ็ญยกไปปาร์ตี้สับ เป็นแต้มนี้ครับปาร์ตี้ตบแบบ ตบแบบทะแยงทะแยงครับทำได้ต่อเนื่องครับสับแต้มของปาร์ตี้
เป็นอย่างไรบ้างครับผลงานของน้องปาร์ตี้ครับ ตัวเล็กพริกขี้หนูแต่ตัวสูงปิดเลย ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอฝากกดติดตามช่องให้กับพวกเราด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดติดตามให้กับพวกเราแล้วก็ขออวยพรให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานรวยรวยเฮงๆกันทุกคนนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ